สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านพลเอกอับดูราฮามาเน่เทียนีประธานสภาแห่งชาติเพื่อการพิทักษ์มาตุภูมิหรือรัฐบาลทหารของไนเจอร์นั้นออกแถลงการณ์นะครับว่าการใช้มาตรการทางทหารต่อไนเจอร์จะไม่ง่ายอย่างที่คิด และกล่าวว่าประชาคมเศรษฐกิจแอฟริกาตะวันตกหรือว่า อีโควาส พร้อมโจมตีไนเจอร์ด้วยการจัดตั้งกองกำลังพิเศษโดยเป็นการสมคบคิดกับกองกำลังต่างชาติ อย่างไรก็ตามทางด้านพลเอกเทียนี่ประกาศกรอบระยะเวลาเจรจา สามสิบ วัน เพื่อการเจรจาแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายจัดตั้งข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรม อันจะเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตตามรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ อีโควาสมีมติเตรียมพร้อมใช้มาตรการทางทหารเพื่อฟื้นฟูความสงบให้กลับคืนสู่ไนเจอร์ ซึ่งเกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ยืนยันว่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายและคณะผู้แทนทางการทูตของไนเจอร์เยือนกรุงเนอาเมเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับอนุญาตให้พบกับประธานาธิบดีโมฮัมเหม็ดบาซูมและครอบครัวท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของผู้นำพลเรือนวัย หกสิบสาม ปีรายนี้ ด้านประธานาธิบดีโบลาทินูบูผู้นำไนจีเรียซึ่งทำหน้าที่ประธานอีโควาสในปีนี้ก็บอกว่าหากสุขภาพของบาซูมเลวร้ายมากไปกว่านี้รัฐบาลทหารไนเจอร์ต้องรับผิดชอบต่อมาทางด้านอาลีมหามันลามีนแซนนายกรัฐมนตรีของไนเจอร์ซึ่งคณะรัฐประหารแต่งตั้งก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าโมฮัมเหม็ดบาซูมนั้นจะไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด ปัจจุบันนั้นไนเจอร์มีประชากรราว ยี่สิบห้า ล้านคนเป็นประเทศในทวีปแอฟริกาซึ่งไม่มีทางออกโดยตรงสู่ทะเลและเป็นหนึ่งในประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจยากจนที่สุดของภูมิภาค เคยอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนานถึง หกสิบ ปีจนได้รับเอกราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม หลังจากนั้นไนเจอร์ก็เผชิญกับการรัฐประหารมาแล้ว สี่ ครั้งและความพยายามอีกนับครั้งไม่ถ้วนในการที่จะเกิดการรัฐประหารแต่ว่าการรัฐประหารครั้งล่าสุดนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าประชาชนนั้นก็ออกมาสนับสนุนให้ทหารนั้นดำเนินการดังกล่าวนะครับเพราะมองว่าที่ผ่านมานั้นไนเจอร์ตกอยู่ภายใต้การบริหารงานของโมฮัมเหม็ดบาซูมนั้นซึ่งเอาใจไปเข้าด้วยกับตะวันตกโดยผลประโยชน์ของชาตินั้นถูกทางด้านตะวันตกแทรกแซงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าประชาชนส่วนหนึ่งนั้นก็ออกมาชัยโยโห่ร้องเมื่อมีการรัฐประหารและก็มีการออกมาเรียกร้องให้ทางด้านรัสเซียนั้นออกมาช่วยเหลือด้านความมั่นคงความเคลื่อนไหวเหล่านี้แหละครับก็เลยทำให้ปัจจุบันนั้นรัฐบาลทหารของไนเจอร์ยังคงสามารถที่จะเดินหน้าในการดำเนินการจัดการประเทศในขณะที่ฝั่งของอีโควาสเนี่ยครับก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะครับเพราะว่ามีบางส่วนนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่จะใช้กำลังทหารโดยเฉพาะมาลีแล้วก็บูกินาฟาโซรวมถึงแอลจีเรียนั้นไม่เอาด้วยหากว่าต้องใช้กำลังทหารจัดการกับไนเจอร์นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ